ครับต่อไปจะเป็นการใช้ตัว Classroom ของนักเรียนบ้างนะครับ ไปที่เดิมเลยนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ Search ตัว Classroom นะครับ ถ้านักเรียนคนไหนติดตั้งไม่เป็นนะครับ ให้ไปเปิด ตัวการใช้งาน Google Classroom ใน โมบายนะครับของคุณครูนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ย นะครับ ผมได้อธิบายการติดตั้งไปแล้วนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะ ให้เห็นอีกอันหนึ่งนะครับ ผมก็เลยไม่ลบตัว Classroom ทิ้งไปก็คือการสลับ Account นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ผมเปิด Classroom ขึ้นมาแน่นอนครับว่าจะต้องมี Account คุณครู อยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งใช้เครื่องอัด Record การใช้งานตัว Google Classroom ของคุณครูไป นะ ทีนี้ ผมจะ เปลี่ยนมาเป็นนักเรียนนะครับ วิธีการเปลี่ยน Account ก็คือไปกดที่ขีด3ขีดทางด้านซ้ายบนนะครับ นะจะสังเกตว่ามี Account ให้เลือกเยอะเลย นะครับ มี Account ให้เลือกเยอะเลย ผมจะ เลือกไปที่ เครื่องหมายชี้ลงนี้นะครับ เครื่องหมายชี้ลงนี้ แล้วมันจะมีปุ่มเพิ่มบัญชีอื่น เห็นไหมครับเพิ่มบัญชีอื่น ผมกดเพิ่มบัญชีอื่นเข้าไป นะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะ ล็อกอินเข้าบัญชีของนักเรียน นะครับ ซึ่งจะเป็นบัญชีใหม่ นะครับ อ๋อลืมไปนะครับ กดถัดไปนะครับ ถ้าตัวบัญชีถูกต้อง เขาก็จะต้องเห็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราพิมพ์อะไรผิด นะครับ เขาก็จะขึ้นตัวสีแดงว่าไม่มีบัญชีนี้อยู่ประมาณนี้นะครับ ในที่นี้ผมพิมพ์ password ที่ได้มานะครับ กดถัดไป นะเขาก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่บัญชีใหม่นู่นนี่นั่นว่าไปนะครับ นะแล้วเขาก็จะให้เราเปลี่ยนรหัสผ่าน นะครับ เขาก็จะให้เราเปลี่ยนรหัสผ่าน เพราะฉะนั้นเราสร้างรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ สร้างรหัสผ่านใหม่ได้เลย สมมติผมตั้งง่ายๆก็แล้วกันเนาะ กดถัดไปนะครับ รหัสผ่านต้องมีขนาด8ตัวอักษรเนาะแล้วก็มีเงื่อนไขนะครับ ในการใช้งานก็กดยอมรับไป นะระบบก็จะซิงค์ข้อมูลตรวจสอบนู่นนี่นั่น นะเขาก็จะให้เรา ใส่รหัสต่างๆไปพอสมควรนะครับเพราะว่า มันหมายถึง security ของระบบนะครับ อ่ะโอเค ตรงนี้ก็ใส่ อีเมลนะครับ ไม่สิ นะครับ ตรงนี้มาแล้วนะครับมาแล้วเห็นไหมครับมีบัญชีเข้ามาแล้วนะครับเราก็ไปเลือกบัญชีที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่เมื่อกี้ นะครับกดไปที่บัญชี ของ นักเรียนนะครับ นะจะสังเกตว่าตัวคลาสที่ มีอยู่ในหน้าจอเมื่อกี้หายไปเลย นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนบัญชีแล้วนะครับกดที่ปุ่มจุด3จุดเห็นไหมฮะเราจะเปลี่ยนเป็นมาสีเรียนเก่ง นะครับเป็นเด็กนักเรียนมาสีเรียนเก่งนะครับเด็กนักเรียนแน่นอนนะครับกดเข้ามาก็จะเป็น เข้าร่วมชั้นเรียน นะครับเข้าร่วมนะครับเราก็ต้องไปเอารหัสผ่านจากครูนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยตัวรหัสผ่านคุณครูก็จะแจกเราเองนะครับใน ไลน์กลุ่ม นะครับในไลน์กลุ่มตัวไลน์กลุ่ม ที่เป็นไลน์กลุ่มของนักเรียนนะครับที่มีคุณครูอยู่หลายๆคนนั่นแหละ นะครับคุณครูในแต่ละวิชาก็จะ มาแจกตัว รหัสเข้าชั้นเรียนตัวนี้แหละเองนะครับ ในที่นี้ผมขอวางเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ผมแอบ Copy มาแล้ว นะครับกดเข้าร่วม นะเขาก็จะ วิ่งไปหาคลาสนะครับ นะครับเมื่อกี้คุณครูได้ให้ความรู้ไว้เรื่องหนึ่งแล้วก็ได้สั่งงานไว้เรื่องหนึ่งด้วย นะครับนักเรียน นะ พอนักเรียนเข้ามานะครับนักเรียนทำอะไรได้บ้าง1 stream นะครับ นะ ถ้าจะเอารายละเอียดนะครับให้ไปดู on web นะครับจะละเอียดกว่านะจะทำอะไรได้มากกว่า นะครับแต่ว่าตรงนี้ใช้ส่งงานใช้เรียนได้นะครับเพราะว่านักเรียนจะสามารถเปิด YouTube เปิดนู่นนี่นั่นจากตัวเนี้ยมันก็จะลิงก์ต่อของมันไปเองอย่างเงี้ยได้นะครับทำ Google Meet ได้ทุกอย่างได้ครบหมดนะครับที่เวลานักเรียนจะทำได้ กดเข้าไปดูเนื้อหาบ้างนะครับอ๋อเนื้อหานี้อ่านรู้จักเทคโนโลยีนะเพิ่มความคิดเห็น นะครับ พิมพ์โต้ตอบกลับไป นะก็จะบอกว่า มาสีเรียนเก่งพูดว่าอะไรประมาณนี้เนาะ ในเนื้อหานี้ ต่อไปผมจะไปลองส่งงานดูบ้างนะครับส่งงาน พอเรากดส่งงานเสร็จปุ๊บ นะครับเขาก็จะบอกว่าอะไรไม่ใช่เทคโนโลยี อะไรไม่ใช่เทคโนโลยีนะครับ ตอนนี้ ผมพยายามหา ในห้องผม อะไรไม่ใช่เทคโนโลยี ไม่มีเลยแฮะ นะครับ อะไรไม่ใช่เทคโนโลยีบ้างครับนักเรียนรู้ไหม นะก็ อะไรที่เป็นธรรมชาตินะครับก็จะไม่ใช่เทคโนโลยีธรรมชาติแบบธรรมชาติจ๋าเลยนะ สัตว์ พืชอะไรพวกเนี้ยนะครับ ในที่นี้ผมจะส่งละสมมุติ ว่าตัวนี้เป็นพืชนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับเวลาเราจะส่งนะครับ ถ้าเราจะคุยกับ คุณครูเรากดตรงนี้เพิ่มความคิดเห็นในชั้นเรียน นะครับกดเพิ่มความคิดเห็นไปเราก็จะพิมพ์เพิ่มความคิดเห็นในนี้ได้เนาะ พอพิมพ์เสร็จแล้วกดส่งนะครับกดส่งก็กด back กลับมาหน้าจอเดิม แต่ถ้าไม่พิมพ์อะไรนะครับนักเรียนเห็นไหมงานของคุณจะอยู่ด้านล่างเนาะจะกองอยู่ข้างล่างเราก็สไลด์ขึ้นครับ นะเราสไลด์ขึ้น เราสามารถที่จะแนบไฟล์นะครับสามารถที่จะพิมพ์ข้อความต่อไป นะครับเพื่อจะเป็นคำตอบนะครับได้ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะ ส่งเป็นไฟล์ที่เป็นรูปภาพ นะจะง่ายที่สุดนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วคุณครูสั่งงานเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการถามตอบนะครับก็จะต้องเขียนลงไปจะต้องอะไรเงี้ยก็อาจจะส่งเป็นรูปภาพได้ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณครูเป็นคนกำหนด นะครับคุณครูเป็นคนกำหนด โอเคเนาะ ทีนี้ผมจะส่งไฟล์ละนะครับวิธีการก็คือสมมุติว่าผมจะส่งรูปภาพเป็นส่งงานคุณครูนะครับผมกดไปที่เพิ่มไฟล์แนบ นะครับเพิ่มไฟล์แนบเห็นไหม มีเยอะแยะเลยมีเอกสารมีสไลด์มีชีต มี PDF นะครับ มี Drive มีลิงก์มีไฟล์มีภาพถ่ายมีวิดีโอในนี้ผมบอกแล้วผมจะส่งภาพถ่ายเพราะฉะนั้นภาพถ่ายตรงนี้ถ้าเรามีอยู่แล้ว นักเรียนจะต้องเลือกส่งไฟล์ผมจะลอง เข้าไปให้ดูแล้วกันเนาะ พอเลือกส่งไฟล์เสร็จเขาก็จะเปิดไฟล์ล่าสุดมานะครับไฟล์ล่าสุดเนี่ยโอเคเนาะเราก็เลือกไฟล์ไป นะ แต่ถ้าไม่เรายังไม่ได้ถ่ายเราจะถ่ายส่งนี่แหละก็ให้เลือกถ่ายภาพนะครับสมมุตินะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้มันคือเทคโนโลยีนะครับสมมุติคือแก้วน้ำไม่ใช่เทคโนโลยี ก็ถ่ายภาพไป พอถ่ายภาพเสร็จก็กดเครื่องหมายถูกครับ นะตัว ระบบก็จะทำการแนบไฟล์นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นข้อ สำคัญของหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มือถือเอ่ยอินเทอร์เน็ตเอ่ยจะมีผลต่อการแนบไฟล์นะครับโดยเฉพาะไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ และวิดีโอมีผลมากนะครับผม เคยสั่ง รุ่นก่อนๆนะครับนักเรียนหลายๆรุ่นนะครับในการส่งวิดีโอส่วนใหญ่แล้วจะส่งแล้ว fail นะครับถามว่าทำไมถึงส่งแล้ว fail ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีผลจากอินเทอร์เน็ตเป็นหลัก นะครับโอเคเนาะ จากนั้นก็กดส่ง นะครับกดส่ง ตรงบริเวณมุมขวาบนก็จะขึ้นส่งแล้วนะครับนั่นหมายความว่างานของเราเป็นไงฮะ ได้ทำการจัดส่งเรียบร้อยแล้วผม back กลับไปที่หน้าหลักนะครับ back กลับไปที่หน้าหลัก เรากดไปที่งานของชั้นเรียนดูบ้าง นะครับในที่นี้งานของชั้นเรียนสังเกตไหมครับว่าเราจะเห็นทั้งหมดเลยนะครับที่ มีการสั่งงานมีการโพสต์ไว้อยู่ในคลาสของเรา นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นสีเทาแบบนี้นะครับไอคอนเนี่ยมันเป็นสีเทาแบบนี้นะครับแบบที่เป็นอยู่เนี่ย นะครับนั่นหมายความว่าเราทำผ่านมาแล้ว นะครับถ้าอะไรที่ยังเป็นสีเข้มอยู่ นะครับเป็นสีเข้มก็หมายความว่า เรายังไม่ได้ทำยังไม่ได้ส่ง โอเคเนาะหรือถ้าสงสัยก็กดเข้าไปดูเลยนะครับอันนี้ชัดเจน นะครับ นะผู้คนมีใครบ้างนะครับก็มี ครูเด่น อยู่คนหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ ทีนี้ถ้าคุณครูตอบกลับล่ะอ้าวสมมุติเดี๋ยวผมไปตอบกลับเลยให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ผมสลับบัญชีไปที่ครูเด่น นะครูเด่นรู้แล้วว่าตอนนี้มีนักเรียนเข้ามา1คนนะครับครูเด่นกดเข้าไป มีอะไรใหม่ในคลาสรูมจ้ามีดรู้แล้วจ้านะครับปิดไปนะครับ มีงานเข้ามานะครับมีงานอุ้ยมี เด็กหญิงมาสีส่งมานะครับก็กดไปดูงานของเด็กหญิงมาสีหน่อยสิ กดไปดูหน่อยสินะครับเป็นอย่างไรบ้าง อ๋อ อันนี้ ไม่ใช่เทคโนโลยี โอเคนะครับ โอเค ครูมาสีให้คะแนนเลยนะครับ3นะครับ เพราะมันคือเทคโนโลยีนั่นเอง กดแจ้งคะแนนกลับไป แจ้งคะแนนนะครับ พอโหลดตรงนี้เสร็จปุ๊บ มาสีจะรู้ทันทีเลยนะครับ คุณครูก็จะรู้เลยว่า อ๋อ ตอนนี้เขาสรุปมาแล้วนะว่ามีกี่คนนะ แต่คนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ใครส่งบ้างไม่ส่งบ้าง อ๋อ โทษที เขาเตือนว่า ยังไม่ส่งงาน ยังไม่ส่งคืนนักเรียนเลยนะครับ กดครับ แล้วก็กดแจ้งคะแนนนะครับ เอ้า ไม่ใช่สิ ส่งคืน ส่งไปแล้วนะครับแสดงเมื่อกี้ระบบ ค้างๆอยู่เล็กน้อย โอเค นะครับ ตอนนี้ มีการแจ้งเตือนใหม่หนึ่ง นะครับ อ๋อ มาสีบอกว่า ความเห็นบอกว่ารู้จักเทคโนโลยีนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สมมติว่าตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมกลับไปที่ มาสีนะครับ มาสีพอเข้ามาใน Google Classroom นะครับ มาสีก็กดเข้าไปใน รายวิชานะครับ แล้วกดเข้าไปว่า มีอะไรอัปเดตบ้าง สังเกตไหมฮะ ว่าคะแนนก็จะโผล่มาทันที นะครับ คะแนนก็จะขึ้นมาทันที โอเคเนาะ นะครับ ตรงนี้ การใช้งานในนามของผู้เรียน นะครับ การใช้งานในนามของผู้เรียนก็มีความจำเป็น นะครับ ที่งานบางอย่างเนี่ยก็ทำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ จะสังเกตว่ามีเงื่อนไขในการใช้งานบางอย่างเหมือนกัน แต่ ก็น่าจะครบเครื่องนะครับ พอที่จะเรียนได้ มากกว่าคุณครูที่เอาแอปตัว Classroom มาใช้เป็นเมนหลักนะครับ ตรงนี้จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะครับ ถ้าแก้ขัดพอได้อยู่ นะครับ หรือตรวจงานหรืออะไรพวกนี้พอได้อยู่ ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นคุณครูก็จะทำในนามของ เครื่องคอมนะครับ ไม่ใช่ทำในนามของเครื่องคอมสิ <laughs> เอาไปทำในเครื่องคอมนะครับ ตัวหน้าเว็บน่าจะ ใช้งานง่ายกว่านะครับ จริงๆของนักเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับ การทำบนหน้าเว็บนะครับ จะให้รายละเอียดอะไรต่างๆได้มากกว่า นะครับ นะแต่ถามว่านักเรียนทำในโทรศัพท์มือถือได้ไหมก็ได้อยู่นะครับ ก็ยังสามารถที่จะส่งงานจะสามารถที่จะทำนู่นนี่นั่น แล้วก็ เป็นแหล่งเรียนรู้ได้นะครับ โอเค นะครับ ตรงนี้ก็คือการใช้งานตัวแอป Classroom ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ใน iOS ก็จะคล้ายกันนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตำแหน่งการจัดวางปุ่มต่างๆนะครับในตัว การเข้าถึงข้อมูลในระบบของเครื่องต่างๆนะครับ ก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ แตกต่างกันเล็กน้อย อ่ะโอเค ถ้างั้นในส่วนของการใช้งานตรงนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้ว พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ